มาทำบุญทำพิธีบวงสรวงนะครับท่านผู้ใหญ่ก็ โทรไปบอกผมแล้วเองนะครับค่อนข้างจะรุนแรงศรีสะเกษก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ประเทศไทยก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ รัฐบาลก็ เดินทางมารวมอยู่เป็นจังหวัดหนึ่งด้วย และท่านผู้ว่าก็ได้ออกคำสั่งนะครับได้ออกคำสั่งมานะครับท่าน คำสั่งที่
14 วันหมายถึงว่าเชื้อมันยังไม่ คือเบื้องต้นทางนี้เทสถูกไหมอุณหภูมิยังไม่เกิน 37.5 นะครับถ้าเจอ 37.5 เราจะต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลทันที 5 นะครับก็แสดงว่ามีอาการไข้สูงผิดปกตินะครับอยู่สงสัยที่ว่าอาจจะติดมีเชื้อโควิดหรือไม่
ถ้าอยู่ตอนนี้อยู่บ้านเจ้านะ
บ้านไหน
5/2
สวนสมบูรณ์จังเลยเนี่ย ของวัดบางเกียบแล้วเนี่ย
วัดกันเหลืองครับ
ของบ้านกันเหลือง
ท่านผู้กำกับครับ ตรงนี้ของบ้านกัน
ตัวที่บ้านนะผู้ใหญ่
ครับครับครับจะพยายามครับ
ช่วยหน่อยนะคะการบุญตลอดสร้างบุญกุศลตลอดตรงนู้นไปยกเลิกหมดแล้วค่ะ หนุ่มของกองอยู่บนบ้านของพระอาจารย์หนูเยอะแยะเลย
ผมอยู่คนเดียวที่มาเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สมุทรปราการใช่ไหม
หนูเป็นคนแสวงบุญป้าคุณป้าเป็นคนแสวงบุญตลอดแล้วก็เสียหายค่าไปสีไปตั้ง20,000 กว่าบาท ของที่ซื้อไว้ต้องไปถวายวัด วัดอื่น
เราก็รักตัวเอง
ท่านเนี่ย คนเขาทำบุญมาเนี่ยลูกชิ้น
คุณจับจิตใจเต็ม
ผลไม้บนนู้นเอาไปกินได้เลยค่ะ
แต่ผมจับไม่กล้าไงเข้าใจไหม
หมายเลข
กล้า
8892 663
ผู้ใหญ่มาก็บอก
ทำเลยทำเลยไม่เป็นไร มันเป็นส่วนตัวแล้วตัวเอง
ไม่นะไหนๆเราผ่านขั้นตอนแล้วเราทำได้ครับ รายชื่อเราให้เขาไปหมดแล้ว มันไม่มีปัญหาเราให้ความร่วมมือทั้งสองฝ่าย
ของบางอย่างเนี่ยจะเอาบริจาคต้องทำพิธีค่ะ ตอนแรกว่า
พรุ่งนี้เราทำเป็น บุญเป็นทานไปเลย
เราจะว่าจะมาเลี้ยงพระไงคะตอนนั้นยังไม่
เรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่า รัฐบาลได้ออกพรกฉุกเฉินมาแล้ว แล้วก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ออกคำสั่งจังหวัดมานะครับ 1658 นะครับมีผล บังคับเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะครับคือให้ผู้ที่เดินทางเข้ามา จังหวัดศรีสะเกษโดยมาจาก 18 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงสูงจะต้องมารายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าที่สาธารณสุขรพสตนะครับ แล้วก็จะต้องอยู่กักตัวเป็นเวลา 14 วันตามที่ทางคณะกรรมการกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมหรือว่าทางสาธารณสุข เป็นผู้สั่งการให้ต้องกักโดยไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ครับ เรื่องนี้ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านปลัดอำเภอตัวแทนทั้งนายอำเภอนะครับท่านตัวแทนสาธารณสุขอำเภอท่านรพสตนะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับของบ้านหมากเขียบตำบลหมากเขียบนะครับ ก็ได้ประชุมหารือกันนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องสั่งให้ผู้เดินทางเข้ามานะครับจะต้องกักตัวนะครับจะต้องยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัดศรีสะเกษโดยเคร่งครัดนะครับเนื่องจากว่า เป็นคำสั่งที่มีผลสภาพบังคับทางอาญานั่นก็คือใครฝ่าฝืนก็ต้องมีความผิดทางอาญารวมอยู่ด้วยนะครับ เราไม่สามารถที่จะละเว้นได้เราเห็นใจนะครับว่าเป็นประชาชนเป็นชาวพุทธนะครับมาทำบุญแต่เนื่องจากว่า ขณะนี้มีการประกาศนะครับมีการแพร่เชื้อนะครับทางผู้ว่าได้ออกคำสั่งไว้รองรับนะครับเราจำเป็นจะต้องรักษากติกา เพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อส่วนรวมไว้นะครับจะต้องดำเนินการตามกฎหมายครับผม